สวัสดีครับผมช่างเริง โมดิฟายซาวด์ นะครับ จากร้าน อาร์ ทู เค โมดิฟายซาวด์ ครับผม นะครับวันนี้พามาดู โตโยต้ายาริสนะครับ อ่าตัวนี้ลูกค้า มาให้ผมทำตู้ให้นะครับผมพร้อมกับเดินระบบนะครับ
หอบใจโซโซ
มีลูกค้าเอาของมาเองนะครับผมนะ
มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อร
ก็จะมีจอ Android นะครับ
วย การเงินมันติด
อ่าตัวนี้เป็นจอตรงรุ่นนะครับผม
ชีวิตมันป่วย
ของซีล็อกโคนะครับ
ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ
พร้อมหน้ากากนะครับผมจอ Android ขนาด เก้านิ้วนะครับ แล้วก็มีปีเจ็ดแบนนะครับผมเนี่ยนะ
ลูกมันคนจน ขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ
แล้วก็ power วางใต้เบาะนะครับผมคลัสดีจะอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ
นับวันยิ่งจน
แล้วก็สี่ channel อยู่ฝั่งนี้นะฮะ ส่วนเสียงกลางก็เปลี่ยนแทนแผงประตูเดิมไปนะครับ
ขอพรหลวงพ่อช่วยท
ภายในเดิมๆนะครับผมนะประมาณอย่างนี้นะฮะ
ี
ประตูหลังก็
อำเภอภาชี
เดี๋ยวเปลี่ยนประตูเออเปลี่ยนลำโพงแทนที่เดิมไปนะฮะ
อยุธยา มุ่งมาด้วยใจ
อ่าแล้วก็ลูกค้าก็จะมาทำทำตู้นะครับทำตู้ด้านท้ายนะฮะ
พระอาจารย์แก้ว หลวงพ่อองค์ใหม่
ครับ
สานต่องานเต็มที่
อ่าก็ประมาณนี้นะฮะนี่ก็ดึกแล้วนะ ครับอันนี้จะเป็นตู
ก็ร่ม้เย็น
อ่า
เงินก็ห้ามตามมหา เจดีย์
ตู้ยางอะไหล่นะครับผม
เป็นศูนย์รวมใจภาชี
นะ พอร์ตก็จะออกด้านนี้นะฮะ อันนี้ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับวางได้เหมือนเดิมนะครับ
เป็นบุญที่ลูกได้มา
ครับ ผมก็ขึ้นเสียงกลางแหลมนะครับ
ท่องนะโมสามจบ
งานเข้ารูปนะครับผมเนี่ยนะฮะ
ต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ
กลางแหลมนะครับ
นิมนต์เรียนเชิญจงขึ้นคอ
อย่างละคู่นะครับผมนะตอนนี้งานเข้ารูปนะครับ ลูกค้าก็
สวมเลดพันล้านที่ข้อ
ไม่เน้นไฟนะครับผม หุ้มหนังสีดำเข้ากับรถกลมกลืนกันนะฮะ
มือขวา ปัดเป่าความจน
ประมาณนี้นะครับผมอ่าเราลองฟังเสียงกันดูคร่าวๆนะครับผม
ช่วยดล ให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ถูกฝัน ก็ให้ช่วย บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสุข ฐานะที่ยังล้มป่วย พ่อรวยโปรดช่วย ชี้ทาง
สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เตนะสะพระพุทธชิตา สัพพโส ปรินิพพานสัมปัตโต นรุตโม มหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเมสาธุสาธุสาธุ
ตั้งนะโมสามจบ ต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียงชนะจนขึ้นคอสวมเลนพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ได้รวยกับเขาบ้าง ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อ
โอเคนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผม ลูกค้าสนใจนะครับผมก็ทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับผมนะสนใจสอบถามได้นะครับ นี่นะครับฝากช่วยกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ